สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะในเมื่อตอนที่แล้วนะคะดิฉันก็ได้มาที่บ้านของคุณณัฐวัฒน์ค่ะซึ่งบุตรชายของเขานะคะได้ถูกตำรวจยิงจากด้านหลังและผู้ที่ยิงก็ยังลอยนวลค่ะจนทำให้คุณณัฐวัฒน์นั้นได้ร้องทุกข์ไปยังหน่วยงานต่างๆหลายหน่วยงานแต่ก็ยังไม่เป็นผลนะคะและในวันนี้ค่ะเราก็ยังอยู่กันที่บ้านของคุณณัฐวัฒน์นะคะเพื่อที่จะพูดคุยถึงเรื่องการที่คุณณัฐวัฒน์นั้นไปเดินตีฆ้องร้องป่าวที่ไหนบ้างและเขามีความคิดอย่างไรที่จะคว้านท้องของตัวเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขากันเลยค่ะ
อ่าจากที่ เคยไปร้องเรียน อ่าในส่วนของหน่วยงานราชการหลายๆที่
ครับผม
ไม่เป็นผลเลย
ก็มันมีผลตอบมามั่งแต่ก็เหมือนกับรีรอรีรออยู่
ก็ยังนิ่งๆอยู่
ครับ
ไปอ่าไปที่ที่หนึ่งก็คือมีจดหมายมาบ้างก็คือต้องรอให้คดีสิ้นสุด
ครับ
คือจะตอบมาอย่างนี้ซะส่วนใหญ่
ครับผมก็
และการที่เรา อ่าออกไป อ่า ตีฆ้องร้องป่าวเนี่ยจุดไหนมั่งที่เราไปนั่งไป อ่า หาแนวร่วม
มันก็คือเราก็ขอความเห็นใจจากประชาชนให้เขาทราบความจริงว่าเราโดนรังแกยังไงถึงได้ออกไป ตั้งแต่ทำเนียบรัฐบาลก็ สองรอบ สามรอบสตช ก็ บ่อยมากเข้าไปไปร้องแลกแหกกระเชอที่หน้าสตช ไปที่ตรงเกาะกลางถนนตรงข้ามกับ สอบสวนกลาง เราก็ไป
อืม
ไป ค่อนข้างเยอะนะ
ครับ
ก็เลย จนเกิดอาการท้อใจแล้วอ่ะ
อืม
ถึงได้ประกาศความท้องตัวเองเพื่อประท้วงตำรวจไปเลยในตัวแล้วก็ให้เขาเป็นอุทาหรณ์ต่อไปอย่าได้คิดรังแกคนจนอีก
ครับ อือฮึ
เพราะว่าเมื่อผมทำเป็นคนแรก ก็อาจจะมีคนที่สองคนที่สามตามมา แต่ผมก็ไม่อยากให้เกิดผมอยากให้ผมเป็นคนสุดท้าย
อืม
ถ้าเป็นไปได้นะแล้วก็ต่อไปตำรวจก็คือทำตามหน้าที่ทำตามที่เขาถวายสัตย์ปฏิญาณต่อในหลวงเพราะเขาอ่ะไม่ว่าจะเป็นท่านตำรวจอัยการตุลาการ ทุกคนอ่ะ มีโอกาสปีใหม่ หรือวันเฉลิมได้เข้าไปถวายสัตย์ปฏิญาณทุกปีซึ่งคนจนอย่างผมนี่ โอกาสน้อยมาก พูดตามตรงเขาได้รับเกียรติเยอะมากกว่าผมแต่เขากลับไม่ทำ แต่ก็บาง
และ และในสถานที่ชุมชน
ครับ
เราไปลองเคยเห็นในใน Facebook เนี่ยอย่างสะพานลอยก็ไป
ครับ
อ่าในสวนจตุจักรหรือว่าคลองเตย
ครับ
นอกจากนี้มีที่ไหนบ้าง
โอ้มันก็เดินไปเรื่อยๆแถวอนุสาวรีย์ชัยไล่ไปตามถนน ออกไปตามเดินไปตามทางตามถนนเรื่อยไปอ่ะแล้ว
ครับ
บอกไม่ถูกมันเข้าไปในกรุงเทพเกือบทั่วแล้วก็ตลาดในอยุธยา ที่ มัน ไปเยอะ <laughs> ทุกกับทุกที่อ่ะเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ก็การที่เราไปเนี่ยเราเราเราแต่งชุดยังไง
ก็ชุดพอทำงานเสร็จแล้วก็ไปเลย
ฮะ
บางวันอาบน้ำท่าเสร็จก็ไปเลย
เราจะใส่อะไรไปมั่ง
ก็มีแต่ นี่ครับ อันนี้
ลองลองสวมเลยเราจะใส่เราสวมแบบไหน
สวมแบบนี้ใหม่ๆเราก็สวมแบบนี้
ฮะ
ซึ่งคนก็ไม่กล้ามองโดยตรงเราก็หันด้านขาด้านหลัง หันกลับมาด้านหลังเพื่อให้คนเขาอ่านอ่านข้างหลัง
ครับ อันนี้เราพูดถึงท่านนายกปู
ครับ
ว่าจะกล้าสู้กับผู้มีอิทธิพลหรือไม่กล้าไหม
ใช่ครับเพราะว่า ใช่
อันนี้ คิดว่านายกจะดำเนินการเรื่องของเราไหมหรือว่าอย่างไร
ผมก็ได้แต่หวังเฉยๆไม่รู้ไม่ไม่ทราบว่าท่านจะทราบไหมเพราะท่านภารกิจมากภารกิจของคน คนประชาชนหนึ่งคนเล็กๆเขาจะเห็นหรือเปล่ายังไม่รู้
อืม เราก็เขียนเผื่อไว้
ใช่ครับ
อ่าท่านอาจจะมองเห็นบ้าง
ใช่
ที่เราเดินไปตามท้องถนนเนี่ยมีประชาชนให้ความสนใจเรามากน้อยแค่ไหน
ซึ่ง ใหม่ๆเขาก็ เขาเขาก็ไม่ไม่ไม่เชื่อถือเราจนเราต้องบางทีก็นั่งคุยเอาหลักฐานต่างๆเขาดูบางคนก็เห็นใจถึงได้แนะนำให้เราไปร้องเรียน
อืม
ตามสถานที่ต่างๆแล้วเราก็ทำป้ายขนาดใหญ่อะติดไว้ข้างรถเป็นป้าย ป้ายแบบนี้ ติดไว้ข้างรถขนาดสองเมตรคูณ เมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบได้ไหม เนี่ยป้ายคันนี้ติดข้างรถแล้วเราไปจอดตามปั๊มน้ำมันก็มีคนมาสอบถามเรื่องราว
อืม
ว่าโดนยิงขนาดนี้สาหัสขนาดนี้
อืม
แล้วเราก็เล่าเรื่องให้เขาฟังเขาก็แนะนำเราไปอย่างนู้นมั่งงี้มั่ง
อืม
ซึ่งเราก็ต่อสู้มาตลอดเกือบสามปีเนี่ยก็ยังไม่คืบหน้าอะไรเลย
คือที่ผ่านมาเนี่ยเราเราหน่วยงานของรัฐเนี่ยเรารู้ไม่รู้เลยว่าจะไปยื่นที่ไหน
ไม่รู้เลย ใช่ครับ
ที่ต่างๆที่เราไปยื่นมาเนี่ยเกือบครบทุกหน่วยเลย
ครับ
เป็น ประชาชนที่เราเดินไปขอความเป็นธรรมเนี่ยเป็นผู้แนะนำทั้งสิ้น
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เริ่มจากที่ไหนก่อนที่ประชาชนแนะนำไป
แนะนำไปเขาบอกให้ไป ท่านไอ้ อะไรอ่ะท่านผู้การจังหวัด ลองใช่ครับ
อยุธยา อืม
ไปร้องขอความเป็นธรรมท่านที่ท่านผู้การ
ครับ
ท่านก็รับไว้เฉยๆแล้วก็ไปพอเห็นเฉยแล้วก็ตามไปที่ภูธรภาคหนึ่ง
ฮะ ครับ
แล้วก็ไปที่สตชเลยแล้วก็ไปที่ทำเนียบรัฐบาลบ้านเลขที่อะไรอะ
หนึ่ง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 
ที่ อ่าใช่ครับหนึ่งสี่ตัวเลย
ฮะ ศูนย์ดำรงธรรมอะไรประมาณเนี้ย
ศูนย์ดำรงธรรมยังไม่เคยไปเลย
อ๋อ ครับแล้วยังไงฮะ
แล้วก็เรื่องมันก็ เงียบไป จนตอนหลังก็มีที่ตอบรับกลับมาก็คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน
ครับ
ท่านก็บอกว่า เขา ละเมิดผมมาตรามามาตราอะไรสี่สิบเขาให้ให้ให้เนี่ยกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับเล็กมา ท่านก็บอกเนี่ยละเมิด
อันนี้ก็อันนี้ก็ให้มาเลย
ใช่ครับให้เราดู
ที่ที่ไหนให้มา
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนครับ
อ๋อให้มามา
อ่า
ให้เรามาดูมาตราว่าเรามีสิทธิ์ที่จะสู้มาตราไหน
ใช่ครับ ใช่ครับเขาว่าผมโดนล่วงล่วงละเมิดมาตราสี่สิบเนี่ยวรรคหนึ่งสิทธิในการเข้าถึงกระบวนการได้โดยง่ายสะดวกรวดเร็วและเข้าทั่วถึง
ฮะ
เพราะว่าเขาไม่ยอมรับแจ้งความผมตั้งแต่วันแรกในตำรวจคนที่ยิงลูกชายผมเขาไม่ยอมรับแจ้งแจ้งความอันนี้เขาว่าเป็นการละเมิดผมแล้วเขาก็
ฮะ
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนก็ทำหนังสือถึงท่านผบตรให้ทำหนังสือชี้แจงเหตุผล
ฮะ ฮะ
แต่เขาก็คือยังไม่ทำอะไรให้
ยังนิ่งกันหมด
ครับ
มาตราไหนขออ่าช่วยหันให้ดู ชี้ให้นิดหนึ่ง
นี่ครับ
อันนี้คือ เป็นการละเมิดสิทธิ์ของเรา
ท่าน ใช่ครับ
เราสามารถฟ้องได้ตามมาตรานี้เลย
ใช่ครับ แล้วก็ เอมาตรานี้ สิทธิที่ไม่ไม่ไม่ให้การปฏิปักษ์ต่อตัวเองอะไรเนี่ย <laughs> ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจเขาบอกว่าการให้การต่างๆตำรวจต้องบอกเราอยู่แล้วเราไม่ต้องไม่ให้ให้การเราทำร้ายตัวเองอ่ะ
ฮะ
ซึ่ง เหมือนกับตำรวจถามไปวกวนมาอะไรเงี้ย
อืม คือเรื่องต่างๆนี่คณะกรรมการสิทธิ์เป็นผู้แนะนำให้เรา
แล้ว ใช่ครับ แต่เราก็ไม่มีเงินที่จะไปฟ้องร้อง
อืมมันติดที่เราไม่มีเงินด้วย
ทุกอย่างที่เงิน ใช่ครับก็อย่างที่บอกผมไม่มีเงินในการซื้อความยุติธรรม
อืม
ก็เหลือแต่ชีวิตอ่ะที่บอก
ฮะ เราปกติเราประกอบอาชีพอะไร
ขับรถรับจ้างครับ
อ๋อ รับจ้างส่งของ
ใช่ครับ ของบริษัท
อืม
ซี พี
อ๋อครับ
ก็บางวันก็มีงานบางวันก็ไม่มี
อืม
ต้องรอรอคำสั่งโทรศัพท์เขา
ครับ อันนี้เป็นงานที่ไม่ไม่แน่นอน
ใช่ครับ
เราก็ลำบากอยู่แล้วจะหาเงินไปสู้กันก็จะลำบาก
ใช่ ใช่
มีวิธีเดียวก็คือ ร้องขอความเป็นธรรมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ใช่ ใช่ครับ ซึ่งถ้า
ไม่ ไม่เป็นผลเลย
ซึ่งถ้าเขาให้ให้ความเป็นธรรมผมจะไปประกาศทำไม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเขาพิสูจน์ความจริงให้ผมอธิบายให้ผมเห็นได้เลยว่าอ่าทำไมกระสุนถึงเข้าแนวรูนั้นวิถีกระสุน อธิบายให้ผมฟัง
อ่า
แล้วหยดเลือดทำไมในบ้านเขาไม่มีอธิบายให้ผมฟัง
อืม
นี่เขาไม่อธิบายอะไรเลย
อ่า
โมเมส่งเรื่องให้อัยการสั่งไม่ฟ้องเลยข้ามสำนวนประเด็นสำคัญของผมไปทำให้ผมเสียสิทธิ์ตรงนี้ไปด้วย
อ่า อืม
ทำไมเขาไม่เสนอว่าอ้าววิถีกระสุนนะยิงในแนวเฉียงทำแล้วก็ไม่เหตุผลกับอัยการว่าทำไมยิงในแนวหน้าทำไมกระสุนถึงขึ้นเฉียงได้
อ่า
ตรงนี้ทำไมเขาไม่ทำแล้วก็ ทำไมไม่อธิบายอัยการฟังว่าทำไมหยดเลือดในบ้านคนที่ยิงทำไมถึงไม่มี
นะ
แล้วรอยนิ้วมือในบ้านคนที่เข้าไปงั้นเงี้ยทำไมไม่มี
อืม
เขาไม่อธิบายแล้วทำไมหมาแปดตัวถึงไม่กัดบุตรชายผม
อืม
และคนกับหมาใครวิ่งเร็วกว่ากัน
อืม
กว่านายตำรวจท่านนั้นกว่าจะลงจากชั้นสอง กับหมาที่อยู่ชั้นล่างเนี่ย
คงฟัดไปเยอะแล้ว
นี่คือประเด็นที่สงสัยทั้งนั้นเป็นประเด็นหลักใหญ่ๆเลย ซึ่งประเด็นพวกนี้มันไม่สามารถจะโกหกได้ไม่เหมือนคำพูดของคน
อืม
อ่าใช่ไหมครับ
อืม จากนี้ไปเนี่ยคิดว่าเราจะไปร้องหน่วยงานไหนต่อ
คงไม่มีแล้วครับก็ต้องรอสิบสามตุลาแต่ก่อนที่จะถึงสิบสามตุลาผมก็กะว่า อยากจะไป เดินถวายพระพรเทิดพระเกียรติในหลวงเป็นครั้งสุดท้าย
ที่ไหนฮะ
ที่หัวหินนะครับแต่คงไม่ได้พบก็กะว่าไปหน้าพระราชวัง ถวายบังคมสักการะสัก ครั้งหนึ่งก่อนที่จะถึงสิบสามตุลา
ครับสิบสามตุลาเนี่ยเป็นวัน
เพราะ
deadline ของเรา
ใช่ครับ
ที่เราขีดเส้นกำหนดไว้
ขีดเส้นนะ ครับที่ก็ต้องคำให้ทางตำรวจต้องให้คำตอบกับผมละ ว่าจะทำไง
อืม ครับ
หรือจะหรือจะเงียบไปเฉยๆอย่างนี้ถ้าเงียบไปเฉยๆอย่างนี้คุณก็จารึกชื่อผมไปเลย
ค่ะคุณผู้ชมคะผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนท่านนี้นะคะเขาจะออกเดินตั้งแต่ศาลากลางจังหวัดอยุธยาไปจนถึงอำเภอหัวหินเพื่อไปถวายพระพรให้กับในหลวงของเราค่ะและในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้นะคะเป็นวันตำรวจและก็เป็นวันครบกำหนดฟังคำตอบจากตำรวจและหน่วยงานภาครัฐด้วยค่ะในช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาฟังเสียงของเขากันว่าในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นรวมไปถึงความรู้สึกของภรรยาของเขาด้วยค่ะพักกันสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
เสียงของประชาชนผู้เดือดร้อนเขาไม่ได้ยิน
ที่เขาไม่ไม่รับผิดชอบเราก็ต้องไปหาผู้ใหญ่เขา
ผู้ใหญ่ไปแล้วเนี่ยถึงจะมาร้องไปแล้วไปแล้วก็เงียบ
ไป เหรอ ไปแล้ว ไม่เงียบก็ต้องก็ต้องต่อสู้ไปเรื่อยๆ
อืม
เออต้นขันขันที่ไปจนจนถึง ถึงที่สุดอ่ะ
ใช่
เราไม่มีตังค์อ่ะเราอะไรไปสู้อ่ะ
เอาหมวกกันน็อกก็โดนตีหน้าก่อน
นอกเออใช่นอกจากขอความเป็นธรรมอย่างเดียว
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือภรรยาของคุณนันทวัฒน์นะคะเดี๋ยวจะพูดคุยแล้วก็สอบถามถึงความรู้สึกกันนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงค่ะค่ะคุณพี่คะรู้สึกยังไงคะที่พี่นันทวัฒน์เนี่ยเขาคิดที่จะคว้านท้องของตัวเองถ้าหากไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็ครั้งแรกก็ เอ่อ ขอเขาไม่ให้เขาทำ เพราะว่าเราอยู่กันอย่างงี้ แล้วก็ มัน ตอนนี้เราห้ามเขาไม่ได้ คือเราโดนรังแก
ค่ะ
นะคะ แล้วตอนนี้ พอห้ามเขาไม่ได้ก็เลยปล่อย ปล่อยเพราะว่า
อืม
เออ เขาอยากทำในสิ่งที่ความยุติธรรม เขาอยากล้อ
อืม
ร้องตรงนั้น
ค่ะ
เราก็เลยปล่อยเขา
อืม
ทั้ง ๆ ที่เรารู้ว่า ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นวันนั้น เราอะลำบาก
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราห้ามเขานานแค่ไหนอะ
ก็ห้ามตั้ง มาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะคะ ตั้งแต่มีเรื่องใหม่
อืม
เขา
ๆห้าม ห้ามจริง ๆ
เขาก็คิดจะคว้านท้องตั้งแต่แรกแล้ว
เขาบอกถ้าเกิดเขาไม่ได้รับความยุติธรรมจริง ๆ เขาจะทำ
อืม
เขาจะทำอะค่ะ
อืม อืม
แต่นี้เราห้ามเขาไม่ได้ พอห้ามเขาไม่ได้เราก็เลยต้อง อืม เขาอยากทำ ความตั้งใจของเขาก็ปล่อยเขา
อืม
แต่ว่าเราก็รู้ว่า ถ้าเกิดเขาทำไปแล้ว เราอะ เราคนลำบากก็คือเรา
อืมหัวหน้า
อืม
เพราะว่าภาระ
ครอบครัว
ใช่ค่ะ
อืมทุกวันนี้เรายังคิดจะห้ามเขาอีกไหม
อืม ไม่ ไม่แล้วค่ะ คือมัน
อืม
เขาตั้งใจแล้วก็เลยปล่อย ปล่อยเขาอะค่ะ
ถ้าถึงตรงนั้นแล้วนะเกิดเขาทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำแล้วเนี่ยเกิดคว้านท้องไปแล้วเกิดเสียชีวิตขึ้นมา
อืม
เราจะรู้สึกยังไง
ก็ ก็คงจะเสียใจนะคะ แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดเขาทำไปแล้ว แล้วถ้าเกิดคนที่เห็นแล้วยังช่วยเขาอยู่ อะไรอย่างเงี้ย แล้ว แล้วให้คืนความยุติธรรมให้กับเรามั่ง
ครับ
สังคมให้ความยุติธรรมกับเรามั่ง เราก็คงจะดีใจมาก แต่ถ้าเกิดเขาทำไปแล้ว
อืม
แล้วสิ่งที่ได้มาคือ คือการเฉย
อืม
คือทุกอย่างสูญเปล่า มันก็ยิ่งเสียใจหมาก
ครับ
หนักกว่าเก่า
ครับ
ค่ะ คือว่ามันทำไปแล้ว แล้วเราไม่ได้อะไรเลย
ครับ
ความยุติธรรมเราก็ไม่ได้ อะไรเราก็ไม่ได้ นั่นคือ เราก็เสียใจอะค่ะ
อืม
นะคะ
ลูกเต้าหลายๆคนที่เรา อ่าดูแลอยู่เนี่ยตอนเนี้ยมีลูกเต้ามาห่วงบ้างไหมหรือว่าคิดจะห้ามไหม
อ้อ เด็กพวก เด็กอะเหรอคะ คือบอกเลยนะคะ เด็กอะคือเขาเป็นลูกภรรยาเก่า
ครับ
นะคะแต่ว่าเด็กก็
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ สอง คน แต่ว่าเขาก็ยังวนเวียนอยู่ตรงนี้ แต่ว่าอีกคนหนึ่งอะที่เขามีเรื่องมีปัญหา
ครับ
เขาก็ไม่เคยกลับมาดูหรอก แต่ว่า คือเขา เขา ลักษณะไงอะ เขาไม่ได้รับความยุติธรรม เขาก็เลยไม่อยากกลับมาตรงนี้ เพราะมาตรงนี้ทุกคนแถวนี้ก็คือมองเขาว่า
ครับ
เขาเป็นคนไม่ดี
ครับ
แล้วก็เหมือนกับคนแถวนั้นก็ อะไรอะ เหมือนกับลักษณะว่าเราโดนใส่ร้ายเขาโดนใส่ร้าย
ครับ
เขาก็เลยไม่ค่อยอยากอยู่ที่นี่ใช่ค่ะใช่
ไม่อยากกลับมา ตอนนี้ไปอยู่กาญจนบุรี
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
ก็อยู่ กลับไปอยู่บ้านทางนู้นน่ะค่ะ
ครับ สุดท้ายเนี่ยมีอะไรจะฝากพูดถึงสามีที่เรารักมากเนี่ย เราจะพูดยังไงกับเขา ขอให้มีคำพูดที่ในใจเราสักนิดหนึ่ง
ก็ ก็อยากจะบอกเขาว่า สิ่งที่เขาทำอะไรก็แล้วแต่ ขอเป็นกำลังใจให้เขา ขอให้เขาสู้ แค่นั้นน่ะค่ะ
รักเขามากไหมครับ
ก็ มากค่ะ อยู่มัน ก็นานแล้วค่ะ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว มันก็ ถ้าเป็นไรไปเราก็คงจะเสียใจ
ครับ
ค่ะ
มีอะไรจะฝากไปถึงหน่วยงานรัฐไหมครับ
หน่วยงานรัฐนะครับ ผมก็อยากให้ท่านสำนึกในหน้าที่ แล้วก็ทำตามที่ได้ปฏิญาณตนแก่ในหลวงไว้ว่าจะให้ความยุติธรรมแก่ประชาชนทุกคนไป และโดยเฉพาะตำรวจท่านเป็นผู้รักษาความผู้รักษากฎหมาย และทำความสงบสุขให้กับประชาชนในเบื้องต้น ท่านเป็นคนใกล้ชิดประชาชน ถ้าท่านไม่ให้ความยุติธรรมกับประชาชนแล้ว ประชาชนเขาจะอยู่อย่างไร อย่าท้อถอยนะครับ เราก็ต้องแสดงความคิดเห็นของเรา เขารู้ว่าเราก็ต้องการความยุติธรรม ถ้าเราไม่แสดงออกให้เขายัดเยียดแต่สิ่งที่เขาให้เรา ประเทศไทยมันก็ไม่เดินหน้าหรอกครับ ผมก็พูดตามตรงนะ ไม่มีใครอยากตายหรอกครับ เพราะสิ่งมีค่าที่สุดของคนก็คือคือชีวิต ให้เงินมากมายขนาดเป็นร้อยเป็นพันล้านหมื่นล้าน ก็ไม่มีใครอยากตาย ตายไปก็ไม่ได้ใช้ แต่ที่ทำเนี่ยก็เพื่อให้สังคมมีความยุติธรรม เราจะสามารถไปทำมาหากินที่ไหนก็ได้ อยู่อย่างมีอยู่อย่างสงบ ไม่ต้องไปนั่งทะเลาะเบาะแว้งกัน อย่างอย่างเนี้ย ถ้าผมคิดรุนแรงกับเขา มีประโยชน์อะไรขึ้นมา ถือระเบิดไปนั่งระเบิดตาย หรือ หรือวันไหนเขานึกเจ็บแค้นผม เขาดักยิงผมข้างทาง เขาเพราะตำรวจเนี่ย มันไม่รักษากฎหมาย ถ้าเขารักษากฎหมายว่า เออ อันนี้นะ มึงโกหก มึงอย่างงี้นะ ทำดำเนินคดีไปตามความจริง เอาลูกผมดูดยาแค่นี้ อ้าว พาไป สังคมก็เกิดความเป็นธรรม เขาก็ว่าผมไม่ได้ ผมก็ว่าเขาไม่ได้ ถูกไหมครับ ตำรวจเนี่ยคือตัวตัวต้นเรื่องทีแรกเลย ผมกล้าพูดเลย อ่ะ ถูกไหมครับเนี่ย ถ้าเราอยู่ๆอย่างสมมติคือตำรวจต้องรักษากฎหมาย ผมกับเขาก็ไม่ต้องทะเลาะกัน เพราะว่าต่างก็ต่างรู้แก่ใจว่าเราผิดกันตรงไหน
ค่ะภาพบรรยากาศของภรรยาของคุณณัฐวัฒน์นะคะที่ได้พูดทั้งน้ำตาถึงความรู้สึกที่มีต่อสามี ว่าตนนั้นได้มีการห้ามปรามแล้วถึงเรื่องการที่จะไปคว้านท้องแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ เนื่องจากความต้องการของเขาแรงกล้ามากนะคะ ซึ่งความรู้สึกที่ทำไปนั้นไม่ได้หวังเงินทองค่ะ เพียงหวังแค่ขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวของเขาแล้วก็ประชาชนทั่วไปให้ได้รับความยุติธรรมด้วยนะคะ ช่วงนี้ค่ะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงปุจฉาวิสัชนา และชมประติมากรรมฝีมือสวยๆค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
หัวหน้าเรา ผู้บริหารของเรา ผู้นำของเราเขาก็มีวิธีคิดที่จะบริหารความเสื่อมจนสามารถที่จะล้ำหน้าความเสื่อมไปได้ แล้วเราทำไมไม่มีวิธีคิดแบบนั้นบ้าง เป็นต้นแบบชีวิตเป็นวิถีคิดชีวิตที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญแบบชนิดที่ความเสื่อมตามหลังได้ทำไมเราไม่ทำนี่คือสิ่งที่อยากฝากเอาไว้เมื่อเรามีจ่าฝูงที่ดีแล้วมีความรู้ความสามารถแล้วมีวิธีคิดที่แตกต่างจากเราแล้วเราก็ต้องมีวิธีคิดที่อย่าอย่าทำตัวเป็นไม้ ไม้เลื้อยที่จะพันหลักอยู่ตลอดเวลาต้องยืนหยัดด้วยลำแข้งตัวเอง องค์กรที่ยั่งยืนอย่างยาวนานก็คือทุกคนที่อยู่ในองค์กรต้องเป็นไม้ไม้แก่น ทุกคนต้องเป็นไม้แก่น แต่ถ้าทุกคนเป็นไม้เลื้อยเนี่ยองค์กรนั้นไม่ยั่งยืนเพราะจะอาศัยหลักอยู่ต้นเดียวเดี๋ยวหลักก็ผุเพราะมันเสื่อมเพราะหลักทุกต้นเสื่อมหมด เสื่อมด้วยวัยเสื่อมด้วยความคิดเสื่อมด้วยสติปัญญาเสื่อมด้วยกำลังวังชาเสื่อมด้วยทรัพยากรมีเหตุปัจจัยเสื่อมเยอะแยะมากมาย เพราะสุดท้ายมันก็จบลงตรงคำว่าเสื่อมกับเสื่อมกับเสื่อม
อ่ะพี่ครับ
ครับ
ครับแผ่นหนึ่งเนี่ย ขั้นตอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างจากหลังจากมีการปะอ่ากระดาษแล้วแล้วก็มีการแกะลงไป ในส่วนของตรงนี้แล้ว
ก็ต้องก็แกะลงไปแล้วก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับใช้เวลาแกะเพื่อที่จะให้มัน เอ่อของที่แกะเสร็จก็ยังมีมีมีให้ดูครับ
อ๋อได้เลยครับ
ครับ อ่า แผ่นนี้เป็นคู่กับที่ผมกำลังแกะอยู่แต่แผ่นนี้แผ่นนี้แกะ
อ๋อเป็นคู่กัน
แกะเสร็จออกมาแล้วแต่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดครับ
อ๋อ
ครับ อ่ายังไม่ได้ลงรายละเอียด คือ คือจะมีอยู่สองขั้นตอนครับช่างแกะ ก็มีขั้นตอนที่ผมแกะเสร็จปุ๊บแล้วมีขั้นตอนของการเก็บรายละเอียด อีกทีหนึ่ง
ใช้เวลานานไหมกับไม้แผ่นหนึ่งที่จะแกะเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้
ก็แล้วแล้วแต่ครับแล้วแต่ขนาดของไม้แล้วก็แล้วแต่ลายและรูปร่างครับ
อ๋อ
ครับแผ่นนี้ก็ประมาณยี่สิบวัน
ยี่สิบวันนี้เราจะได้แค่นี้
ใช่ครับ
เราจะได้แค่นี้ก่อน
ครับ
รายละเอียดนี่มากกว่านี้นี่ ก็คือต้องต้องลวดลายต่างๆต้องเพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่ครับคือคือแกะแกะ แกะไอ้พวกที่ที่มันยังไม่ไม่เรียบร้อยอะครับ
อืม
อย่างเงี้ยครับ มีลายลวดลายที่ที่ที่อีกอีกอีกช่างหนึ่งก็ต้องทำ
อ๋อ
ครับ
ในขั้นตอนแรกก็คือเราจะแกะได้อยู่อ่าเป็นขั้นตอนแรกก่อนจะแบบนี้
เอ่อลักษณะเหมือนกับขึ้นรูปอะครับ
อ๋อขึ้นรูปมาไว้ก่อน
ใช่ครับใช่
โอ้นี่ขนาดขึ้นรูปนี่ยังสวยขนาดนี้เลย
<laughs> ครับ
ถ้าลงรายละเอียดเนี่ยจะเป็นอีกมิติหนึ่งเลย
ใช่ครับ ก็มีมีอีกแผนกหนึ่งให้ไปดู
ความยุติธรรมในประเทศไทยนั้นนะคะ หากยังมีหลงเหลืออยู่ ก็ควรที่จะให้ความเป็นธรรมกับท่านผู้นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็ได้ต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมมาเกือบ สาม ปี และยอมแม้กระทั่งจะคว้านท้องของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะประกาศให้สังคมโลกได้รับรู้ถึงความไม่ยุติธรรมในประเทศไทย และสิ่งที่น่าสรรเสริญค่ะ คือเขานั้นจะออกเดินตั้งแต่จังหวัดอยุธยาไปจนถึงอำเภอหัวหิน เพื่อไปถวายพระพรในหลวงนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขานะคะ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ชมรายการของเราอยู่ อยากจะให้กำลังใจคุณณัฐวัฒน์นะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า สาม นะคะ เพื่อให้เป็นกำลังใจกับเขาแล้วก็ครอบครัวให้ต่อสู้เพื่อชาติและประชาชนต่อไปค่ะ และเราก็จะติดตามเรื่องราวของเขานะคะ ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ว่าผลนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะ วันนี้นะคะ เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความ สามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ และคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาอยากจะร้องเรียนหรือว่ามีเรื่องราวดีๆ ที่อยากจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคม ก็สามารถส่งเรื่องเข้ามาได้ตามอีเมล แล้วก็ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะ วันนี้ดิฉันและคุณณัฐวัฒน์นะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอกชาแนล สวัสดีค่ะ